มุคาเอนิอิคุ กับ มิโอคุรินิอิคุ คืออิหยัง สวัสดีครับผม มื้อนี้ถอนหญ้าเฮ้าหน่อไม้ฝรั่งครับ ภาษาญี่ปุ่น เดี๋ยวสิเอาแบบง่ายๆก่อนเนาะ มื้อนี้สิเอาแบบเชิงแบบว่าวิชาการแหน่นะครับ ว่าบ่ได้ยากหลายปานใดนะครับ มื้อนี้ผมสิมีสองคำง่ายๆครับผม ที่จำเป็นเว้าภาษาญี่ปุ่นนะครับ เวลาเฮาเฮ็ดงานนะครับ คำแรกนะครับ มุคาเอนิอิคุ มุคาเอนิอิคุ ไปฮับนะครับ แล้วคันไปส่งเนี่ย มิโอคุรินิอิคุ มิโอคุรินิอิคุ ไปส่งนะครับ หรือคันแบบว่ามันสิมีอีกคำหนึ่งก็คือพาไปนะครับ ไปส่งพาไปน่าสิคล้ายๆกันก็คือ ซึเรเตอิคุ นะครับ อันนี้ก็คือพาไปนะครับผม มันเป็นคำง่ายๆนะครับ ที่เฮาควรที่สิฮู้ไว้ เวลาเฮาเฮ็ดงานที่ประเทศญี่ปุ่นครับ อากาศแม่งบางอย่างฮ้อนนะ ฮ้อนบักคัก เข้าแต่ละเฮ้าเลย บางอย่างยาวเฮ้า ก็อย่าลืมนะครับ มื้อนี้สองคำครับ มุคาเอนิอิคุ มิโอคุรินิอิคุ ไปฮับ ไปส่ง อีกคำหนึ่งนะครับ ซึเรเตอิคุ คือพาไปนะครับผม อันนี้ก็ง่ายๆ จั่งใดก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำนะครับ ได้ยินข่าวว่าอีกประมาณอาทิตย์หน้าน่าสิฮ้อนกว่านี้ แล้วก็แฮ่งสิงหาประมาณแบบทั้งเดือนนะครับ ยังฮ้อนน่ะ ต้องมีอย่างขี้ร้ายต้องมี 37 องศาแน่นอนครับผม จั่งใดก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อครับเด้อ ฮ้อนๆจั่งซี้ก็พักผ่อนหลายๆ กินน้ำหลายๆ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ
ก็เพราะรักทั้งใจที่ฉันมี ใจดวงนี้ฉันมีแค่เพียงเธอ ไม่ว่าจะเจออะไร แต่ฉันก็พร้อมจะไปหาเธอ ค่ำคืนนี้ก็มีแสงจันทร์